โอ้ย
ไม่มีเฟกมันไม่มีเฟก
โห
อยู่เล่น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 
คิวเลนคิวเลนคิว
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยยกใครวะ
มึงระวัง
เอ้ย ไม่เชื่อเลยเยอะ เอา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 
เอ้า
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 เฮีย
ใช่ เอาอีเหี้ยนี่เขาก็
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าไอ้มา
นิดเดียว
เดี๋ยวกูลง
ไปแล้วอย่าอย่าอย่าไม่มา ลงทำไมอะลงทำไม
She's got me upside down again. Just like a roller coaster, never want it over now.
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เอาไอ้เหี้ยกูลืมเปลี่ยนสเปล
รออะไรมา
มาแล้วมา เอาวิกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อนี่ไงต่ออีไมได้
สัส
มาอีไมกูจะเลี้ยงมึงเอง
ไปด้วยกัน
น่าจะได้อีกตานะ
ไปเลี้ยงอีใด
อืมอีกก็แพ้อีกตาหนึ่งเท่านั้นแหละ
จะต่อไหมอีแนน
คิวมีธุระฮะ
เดี๋ยวดูก่อน ธุระคือไปเที่ยว อืม อยากชนะครับ อยากกลับขึ้นไปคอม คอมปลายๆก็ได้ โอ้ยโอ้ยตัวอะไรเนี่ย
รับชุบให้หน่อยเดี๋ยวเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่มึงโดนไปแล้ว
แม็กโลนะ
โหแล้วจะให้ออกล้างหรือออกเปิดวะเนี่ยทราย มันไปเกี้ยวไปแล้วนะ อ้าว
ใช่เอาไม่ได้ไงคิวเลนอยู่
อะไรนะ
ดูว่ามึงจะ กิเลนไปแล้ว มึงออกล้างหรือออกเปิดก่อน ล้างก่อนเนอะ ล้างคลิปหายกว่า
อืม
มาก่อนก็ได้
ติดทีทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ติดทีตายห่ากันหมด อย่างน้อยคิวเลนก็ตายตัวเดียวหรือปะ
ระวังระวัง โอเค
รอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่เอาแล้วมันกลับละ
โอ้ย
มันไม่มีเฟกมันไม่มีเฟก
โห
อยู่เลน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 
คิวเลนคิวเลนคิว
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยยกใครวะ
มึงระวัง
เอ้ย ไม่เชื่อเลยเยอะ เอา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 
เอ้า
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 เฮีย
อะไรวะ
เจอกูสู้ชีวิต
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเหี้ย
เตงกูมาหาแล้วจะพูดได้หรือยัง มึงบอกกูดิว่าทำไมมึงปิดไมค์
คิวเลนคิวเลน
เออปิดเดี๋ยวพี่อะไร
เดี๋ยวคิวเลน
ฮะ
เหยียบป่ะ
มึงแค่บอกเหตุผลมาว่าทำไม
เขาเจ็บ
อ่ะ มาจั่วกูด้วยสัตว์
เนี่ยเอาใครไม่เอาเอาใครไม่เอา เอาใครไม่เอา
ได้ล้างแล้วนะ
แม็กคูดาวกี่วิ
อยู่เลนอยู่เลนอยู่เลนเหยียบเหยียบ
ต้นเกมอุ้ยคิวเลนมาคิวเลน
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อย่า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  เราเราเราล้างอีแม็กได้ปะวะ
ล้างไม่ได้ล้างกลับไม่ได้
ไม่ได้ ไม่งั้นเขาจะมายืนกองรวมกันไหล
มึงจะเอาทุกสถานการณ์มาใช้กับล้างไม่ได้
<laughs>
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปดูให้ก่อน
เอ้าโดน
นี่ไง
เอา เอา ไอ้
จอรักตอบปะ
ก็ได้เอาหรือไม่เอาก็ได้
หรือจะเอาคิวเลนก่อน
มันหนีไปฟาร์มบูแล้ว
นี่อยู่ข้างบนอยู่เลยเนี่ย
ใช่ไป นี่อยู่นี่ อีแนนเล็ง เล็งวินวอล์กมันไว้นะไอ้สัตว์เอาอีลงไปทำอะไรล่ะ
ไป อ๋ออ๋ออ๋อ นามินามิอยู่เลน
อีไม้อีไม้อืมไม่ได้อย่าอย่าระวังโดนจุ๊บ โอ้ยเฮียเสียง เสียงเกมกูหาย
อีกแล้ว
ข้างบนข้างบนเหยียบขึ้นไปแล้ว
An ally has been defeated. ยังไม่พร้อม
กูนี่รอดูแต่ปีกนกไอ้เหี้ยว่ามันจะชนไหม
ไม่โดน
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
แป๊บนึงกูขอกลับก่อนอีไดมาบน
ได้เลย
โอเค เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอเพื่อนรัก
อย่างน้อย ให้กูได้คลิปอันนี้
ระวังน้องอีแนนมึงก็รีบกดล้างเกิน
เอ้า
อย่าเลนบนอย่าเลนบน
ยังไม่ได้โกรธกูไม่ได้โกรธ
เอาอ๋อไอ้แกกดอะดิ
ไม่รู้
แกกดล้างแกกดล้างกูได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้ไงกูนึกว่ามึงล้าง
มันล้างทำไม มันล้างทำไม
ไม่รู้
มันล้างอะไร
คิดว่ากูจะ คิดว่ากูกระชาก
เวล่าเวล่าลง
โดนมั้ง มังกรนี้เมื่อไหร่จะเดินออกมาไอสัตว์ลีลาที่ไหน
เฮ้ยล็อกกูเหรอ ได้ได้
ต้องกลับกลางแล้วนะ ต้องกลับกลางแล้วนะ
กูเลนทางแอลซ้าย
ระวังระวังมันระวังมันขึ้น
กูเลนหนีขึ้นบนแล้ว หยอกเล่นเฉยๆหยอกเล่นเฉยๆกลัวโดนดึง
Good listeners are much more rare than good
น้ำนึงกูไปกันล่างบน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 
ไหนดี
ไม่ได้ไม่ติด
เอาไหนดีไปตัวเลย
ยัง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 
อุ้ยโดนไอ้เหี้ยโดนโดน
เฮ้ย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 มันโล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 
มันล็อกมึงมันล็อกมึง
โอ้ยนิดเดียวเอง
มันโล
You have defeated an enemy.
กูจกมันก่อนมันบินเมื่อกี้นี้ไง
ที่กำลังจะตกไอ้นี่เลย
ได้ได้เอาเลยได้เอาเลย โหยเฮีย
เหี้ยวีล่า
เดี๋ยวกูงานกลางให้
โอ้ย
มีวิกป่ะมีวิกป่ะกูจะเข้ากูจะเข้ากูจะเข้ามีวิกป่ะมีวิกป่ะ
กูใช้ไปแล้วกูใช้กับอีไดไปแล้วว่ะ
Shut down. Double kill.
โอ้ยฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ไรล่าฮะนี้
ยูเลนยูเลน
เป็นเป็นไก่เป็นไก่ทั้งคู่เออ
ไม่กลับมามันก็รอดแล้วไอ้
เออ
<laughs> แม็กใจเย็นแม็ก
เล่นคุ้นคุ้น
Tower has been destroyed.
โอ้ยกูไม่มีอะไรช่วยมึงเลยมึงตายตายไปเถอะ
โดนเต็มหน้า
มันไม่น่ามีอันติหรือเปล่า
อืม
อืมน่าจะช้า
Your team has destroyed a tower.
กูไปอยู่ใกล้ๆอีชายก่อนนี่
ไม่ไม่ไม่มีเลือดแล้วมีเลือดแล้ว
โอเค เกมนี้กูมี carry ป่ะวะ
<laughs>
<laughs> เงียบเลยเฮีย
Holy Dragon has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นแล้วกูปิดไมค์บ้างจะได้รู้สึก เฮ้อ
ไอ้เหี้ยเกมตึงเกมตึง
อืมอืมกูปิดไปแล้ว
ไปตากวางไป
Your team has destroyed a tower.
รัก
อีไม้จกเลย
ไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้ว
นุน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 
Music is invigorating.
เกาะพี่มาหน่อยจ้า เกาะพี่มาหน่อยจ้าเกาะพี่มาหน่อยจ้า
โอ้โห
Shut down.
สวย
มึงจ่ายไวมากมึงจ่ายไวมาก
เอ้าไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
เอ้า
หึ
เอ้าไอสัตว์ เอ้าอีชายตายเหรอ
มีแค่กูเท่านั้นแหละมีแค่กูเท่านั้น
<laughs> มันเข้าไปรับ damage ไง
มึงไปตีป้อมกลาง
ไม่มีล้างไม่มีล้างแต่ว่าได้อยู่
สวย
Been defeated.
โอ้ยเหี้ยตกใจหมด
<laughs> กูเองกูไงเพื่อน
หลอนไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เลย
โอ้ยไม่ค่อยเจอคิวเลนเลยเนาะ โหคุยคิวเลนศูนย์สี่หนึ่งคิวเลนศูนย์สี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ให้โอกาส
เพื่อนพยายามแล้วไอ้เหี้ย เหมือนกับที่กูเป็นนาคอแล้วเจอเอฟซีอ่ะ
ให้โอกาสน้องเขา
<laughs> เลิกเจอนะไอ้
กู กูพยายามสุดชีวิตแล้วไอ้สัส แต่มันก็ยังกลายเป็นไก่
เฮ้ย
ดึงว่าว อืมกลาง
กูมีอยู่
อยากเหยียบอะครับ ไปอีกว่าอาญา
เอาดิกูมีทุกอย่างไอ้น้อง
ได้เด้
เร็วๆมันดูดแล้ว
อย่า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 
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เร็วเร็วเร็ว
เอาเอาดาวไปในป้อมเลย
โอ้ได้ตัวเดียวเองกับเพื่อน
ระวังคิวเลนนะ
อย่าอย่าอะไรมึงนั่นแหละอย่า แต่ว่าอันติกูเหมือนจะทำให้เห็นคิวเลนได้อยู่
ใช่ เอาอีเหี้ยนี่เขาก็
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
เอา
ไอ้มา
อีกนิดเดียว
เดี๋ยวกูลงไป
อ่ะออกไงอะ
ไปแล้ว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 อาญามึงไม่มา
แทงให้ อ้าว ไอ้ชาย กูนึกว่ามึง
มึงลงทำไมอะมึงลงทำไม
กูนึกว่ามึงกูจะแทงให้มึงออกไงไอ้เหี้ย
กูก็พาออกมึงลงทำไม กูงงเลยฮะกูกำลังจะพาออก
กูจะแทงให้มึงไงเมื่อกี้ กูนึกว่ามึงออกไม่ได้ อ่ะ
เอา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 
มีล้างมีล้าง
เพนกู
โอ้
ไอ้กูก็นึกว่าจะเข้าแล้วเข้าเลย
หน้าป้อมเขาเนี่ยเหี้ยหลายช็อต
ไม่หรอกถ้าเมื่อกี้อะโดนวีล่าจุบตอนตอนที่จังหวะเข้าเมื่อกี้ถ้าโดนจุบยังไงกูก็ตายเหี้ยแต่แบบ ลองแรกดูเออได้วีล่า
ไอ้เหี้ยกูก็ฟิกเข้าไปเลยไงไม่มีออกเลยเฮียทีเนี้ยไอ้
เฮ้ยตาย
หลังมึงไม่ต้องตามมึงใช่
ไม่ ก็ไปต่อกับเพื่อนดิมันจะได้ขึ้นง่าย ฉันก็สั่งในดูปกติ